Number นี่ twenty-four ที่อร่อยนะ twenty-four
มีน้ำมาต่างหากนะ
Water.
Sorry, are you ready?
เอ่อ sure
Yeah.
เนี่ยนะครับเหมือนกันหมด เลย
Uh, no เออเคเว่นเอาซุป
ไอ้นั่นเอาน้ำซุปให้มันดิ
อ่า นี่เฝอ number one.
Number one, what size?
Number one small อ่า like กันเลย
Yeah, yeah, okay.
And นี่เหรอพี่เอาเนี่ย
Twenty-four?
Yeah.
Two two number twenty-four and water.
And water.
Yeah.
มาละเควินกินก๋วยเตี๋ยว จะได้หายไวๆซดน้ำร้อนๆนะไข้อ่ะ ต้องกินน้ำร้อนๆ คนก่อนสิลูก เออ mix ก่อน
Four four. Last time I had lunch.
ใกล้ๆข้างนอกเฝอแซ่บไหมเคเว่นเป็นหวัดไม่สบายน้ำซุปนั่นแหละ กินร้อนๆน่ะดีฆ่าเชื้อโรค
Too hot.
ของแม่ยังไม่มาเลย ของแม่ทำนานต้องย่างหมูอีก เอาอะไร
เอา
รอนาน หมูย่างเนี่ย สั่งหมูย่างค่ะ เส้น ต้องซดน้ำด้วยดิ กินแต่เส้นเลยอะซดน้ำก่อน มันจะคอ มันจะได้หายเจ็บ ซุปอะร้อนๆเออ ควันตุยๆเลย มีผักมาให้จานหนึ่ง เออ ชามละชามเท่าไหร่นะแปดเหรียญห้าสิบเซนต์นะ Regular ถ้าถ้า large ก็น่าจะ
ก็ประมาณบาท
เก้าเหรียญฮะ
one dollar difference.
เออประมาณเก้าเหรียญ ร้านนี้คนเยอะมาก ขายดีสุดๆอะ Popular Popular มาก โอ้โหขนาดชามเล็กแล้วนะ เส้นยังเยอะเลย ของเราจะรอนานเพราะเขาต้องย่างหมู ก็เขาย่างไว้แล้วก็ไม่รู้ น่าจะย่างไว้แล้วมั้งไม่แน่ยังถ้าย่างไว้แล้วก็มาเสิร์ฟแล้วป่านนี้ โอ้เส้น ร้อนในเป่าก่อน ร้อน เคเว่นกินไปจะห้านาทีแล้วยังไม่ได้เลย ทำไมอ่ะ
Location
อ๋อ อ้อยดูเว็บไซต์เรียนภาษาอังกฤษในออนไลน์ เรียนวันละชั่วโมงที่บ้าน
นี่ก็ได้
ขับรถไกลก็ไม่ไหวไกล
ถ้าอยากจะเรียนก็เรียนได้
ไปฮะ เข้าใจเรียนที่บ้านก็เรียนพวก grammar พวกอะไรอย่างงี้ เรียนวันละชั่วโมง เรียนฟรีน่ะ ของรัฐบาลน่ะ เคมาแล้วมาแล้ว ของแม่มาแล้ว
ก็ มันเยอะขนาด
กินกับผัก
กินยังไงเนี่ย
กินกับโบ ก็เอาเส้นอ่ะ
เส้นยังไง
เอาเส้นอ่ะ ใส่ถ้วยอ่าจิ้มเนี่ย จิ้มในน้ำแล้วก็กินอันนี้ลอง
อะไร
เออ
งั้นเลยเหรอ
แบบนั้นอ่ะอลังการมากเลยผัก
ก็
อันนี้ดู หมู น้ำมันจะออกหวานๆก็จิ้มลงไปในนั้นอ่ะ
เอานี่
เออ
ชุบลงไปเหรอ
จุ่มลงไปอย่างนั้นอ่ะ
มันก็ messy อยู่เลย
เออ อย่างนั้นอ่ะ เอองั้นเออ
เนี่ยเหรอ
แล้วเอาถ้วยรอง มันจะได้ไม่หก แล้วก็กิน แล้วก็กินผักด้วย <laughs> ไม่ไม่ชอบ อันนี้ผักนี่พี่กินไม่เป็นมันมันอันนี้
ครับ แล้วผักอะไร
นะอันนี้ผักที่พี่ชอบมันแหละ มากินกันดีกว่า แล้วเราก็จะกินกัน โอเคไหมล่ะ
โอเค
พอได้ไหม พอไหวไหม
อืม อร่อย
กินเป็นไหม
ผักเต็มจาน
เขาเขากินผักเยอะไงผักนี่กินแก้ม กินหมู ประมาณนี้จุ่ม แล้วก็กิน อืม อร่อย กินผักด้วย
อร่อยไหม
ฮะจะได้ไหม ดูมัน ดูมันในนี่ใช่ไหม หมู หมูเขาอร่อยนะนี่ หมูย่างเนี่ย กินกับเส้น ต้องใส่พริกด้วย เนี่ย ลืม ลืมใส่พริก ใส่พริกด้วย อ้าวที่ร้านเอาพริกไหม
No.
พริก เรา เรากินพริกเยอะ ต้องกินกับผัก แล้วมีหมูย่าง ขยับอ่ะ จะได้ถนัด มีผักมาให้ อืม หก จิ้ม
รวมภาษีด้วยน่าจะเกินสามสิบนะ หึ
มีตังค์
ฮะ
ก็มีแบงค์บาทประมาณสิบบาทแล้ว ภาษีห้าบาท
เดี๋ยวทิ้งทิปไว้ห้าบาท โอเค
อ่า ก็จ่ายทิปไปห้า อร่อย ไม่ต้องลองอะ กินในถ้วยนี่เลย เดี๋ยวเช็ดก่อน มันหก
วางตรงนี้ไหมอ่ะ
แม่ไม่ใช้แล้วอ่ะ อันนี้เอาไว้เนี่ย เพราะว่ามัน ต้องแบบนี้ ถ้าหกตกหาย นี่แหละ แล้วเราก็จะกินแบบอร่อยอร่อย ไม่ต้องลองแล้ว กินยาก กินแบบนี้เลย
นี่ผักอะไร
ใบมิ้นท์ค่ะ อิ่ม อิ่มแล้วเหรอ ซดน้ำเปล่า อิ่มแล้วก็พอ
ใบมิ้นเอาคืน
ใบนี้ใบอะไรไม่รู้ ลองกินดู อืม กินเหมือนแมลงอะไรเลยอ่ะ ไม่อร่อย ผมทราบ อันนี้อร่อยกว่า ใบนี้อร่อยกว่า หืม อะไร
เช็คกินอันนี้ไม่ได้
น้ำเย็นอย่ากินเยอะพอแล้ว
แค่ร้อน
อืม
Ten minutes well.
พริก พริกพริก ต้องมีพริกด้วยถึงจะอร่อย เผ็ดเผ็ด ค่ะ
ดูไม่ได้
อืม เริ่มอิ่มละ
โอเค
เหลือหมูอย่างเดียว ผักนี่ไม่อร่อยเหม็นสาบ เนี่ยเหม็นเหมือนตัวแมลงเลยเลย กินหมูให้หมด อร่อย ผัก หมดทุกอย่าง
You know.
หมด หมด ไปเว้นไปไง หมด
ตอนที่หนู sick หนูไม่กินแล้วอ่ะ
อย่าลืมกดยา
กินเรียบร้อย ไปเรียบร้อย จ่ายตังค์เรียบร้อยทั้งหมดสามสิบเหรียญพอดีนะ สามคนสามสิบเหรียญ คิดด้วย
ทิปก็ เป็นสามหก ไปแล้ว
ไป
ไป
ทิปด้วยหกเหรียญอ่ะ ทิปวาง
กินน้ำ
กินน้ำก่อน ไปดีกว่า บ๊ายบาย ทุกอย่าง ไปแล้ว บ๊ายบาย
ตอนที่หนู sick หนูไม่กินแล้วอ่ะ
บ๊ายบาย
บาย